ในแบบเรามาแล้วนะครับ Forza350 นะเพิ่งรับรถมาเลย นะครับ มีการเปลี่ยนแปลง <coughs> เครื่องยนต์เยอะเยอะนะครับก็เชื่อว่ามีคนเคยดูคลิปรีวิวของ คนอื่นๆไปแล้วก็จะไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับนี่เราจะมาพูดถึงเรื่องโช้คหน้า นะครับ โช้คหน้าก็หน้าตาเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะฮะแต่ว่าก็ยังนุ่มยังกระด้างอยู่เหมือนเดิมนะฮะถ้าอยากได้ performance ที่ดีขึ้นก็มา setting ใหม่ได้นะครับอันนี้เป็นของลูกค้าเก่านะครับ อันนี้น้องเขามาทำ กับบ้านนะทั้งรถทั้งบ้านเลยมาทำ ก็ดีใจฮะที่ได้ทำให้ลูกค้าเก่าเดี๋ยวอันนี้เราจะ setting ให้นะครับก็ตามมารยาทนะครับคันแรกในแบบฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่าย ไปครับลงมือทำงานกัน อันนี้เป็นโช้คของ Forza350 นะครับ ก็ให้แบบเป็นของโชว่าเลยนะครับ ระบบก็ เหมือนเดิมฮะยังนิ่มอยู่ต้องการ setting เพื่อให้มีสมรรถนะสูงขึ้นนะครับอันนี้เราก็จะ setting ตามแบบฉบับนะครับคือไม่แข็งกระด้างไม่ใส่วัสดุแปลกปลอมไม่เฉือนไม่หั่นไม่ตัดอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับอันนี้เราจะใช้น้ำมันของ Ohlins นะครับที่มีประสิทธิภาพสูง นะครับก็จะทำให้โช้คตัวนี้มีความนุ่มขึ้นได้นะครับ สนใจก็ ลองมาดูแล้วกันนะครับ นี่เรา setting เสร็จแล้วนะครับโช้คหน้า Forza350 นะครับในแบบของเราหล่อมาก เดี๋ยวนี้เราจะให้ดูจังหวะก่อนนะครับว่าจังหวะการยุบตัว และการ คืนตัวของโช้คมันจะดีแค่ไหนคือจังหวะ rebound compression นะฮะ มันจะยุบได้ นุ่มขึ้นและจังหวะที่คืนตัวจังหวะ rebound มันก็จะคืนตัวได้ช้าต่างจากโช้คเดิมนะครับพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองขี่กันดูสักรอบหนึ่งก่อน อันนี้ก็มาลอง test ขี่กันนะครับในถนนซอยนะครับก็มีความเรียบพอสมควร นะครับเดี๋ยวจะมาดู นะครับอันนี้เป็นโช้คเดิมองศาแผงคอเดิมนะครับมันจะ การเสถียรในการขับขี่มันก็จะดีกว่าที่เราไปโหลดมันนะครับถ้าเราไปโหลดมันเนี่ยองศาแผงคอมันเพี้ยนไปเนี่ยหน้ามันจะไวสังเกตดูได้เลยนะครับใครขี่อยู่เนี่ยคนขี่รถโช้คที่แบบว่าไปโหลดมันเนี่ยคุณลองปล่อยมือสิ คุณลองปล่อยมือหน้ามันจะสั่นลึกๆๆๆๆอันตรายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณขี่โช้คที่มีความสูงเดิมๆเนี่ยคุณสามารถที่จะปล่อยมือได้นะครับในความเร็วที่แบบว่าไม่สูงมากนะครับก็ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ อัตราเร่งนี่ดีขึ้นกว่าของเดิมค่อนข้างเยอะนะครับ แค่ออกตัวนี้ก็รู้สึกเลยว่ามันมีพลังมากขึ้น เดี๋ยวดูนะครับอันนี้ผมจะลองปล่อยมือดูนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ โช้คที่ไม่ได้ทำการโหลดมาเนี่ยมัน balance มันจะดีมากเลยเราสามารถที่จะปล่อยมือขี่ได้ รถยังนิ่งอยู่เลยนะครับ ถ้าคุณไปโหลดมาเนี่ยดูนะฮะ เห็นไหมฮะ โช้คจะนิ่ง รถจะนิ่ง ถ้าคุณไปโหลด หน้ามันจะส่ายลึกๆๆๆแม้ว่าคุณจะตั้งศูนย์มาแล้วก็ตามนะครับ